แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะพีชลงดอยมาแล้ว แล้วก็อยากจะมาคาเฟ่สักหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้คือพีชเดามั่วๆนะพี่ก็เลยตามมาแล้วก็เห็นนะคะที่ที่นี่นั่นเองริมนาสตอรี่เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ผ่านมาพี่เคยมาเปิดคลิปที่นี่นะคะ ตอนที่พี่ทำ YouTube ใหม่ๆใครจำตรงนี้ได้บ้างคะมันจะเป็นนาทั้งหมดเลย ยังไม่มีร้านนะคะ ตอนนี้คือเป็นร้านน่ารักน่ารักแล้วก็อยู่ที่ริมนาด้วยดูสิเขาปลูกอะไรไม่รู้นะคะมันเขากำลังรดน้ำอยู่ เดี๋ยวจะไปขอเจ้าของร้านเขาถ่ายในร้านนะคะ เพราะว่าร้านเขาน่ารักมาก สไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ เห็นแบบนี้นี่คือเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ดูเหมือนจะเป็นเถียงนาเนาะแต่ไม่ใช่เถียงนาขนาดใหญ่นะคะน่ารักมากเลยนี่เขาบอกว่ามีกาแฟสดมีเครื่องดื่มมีอาหารด้วยนะคะ ป้ายร้าน คือตอนแรกไม่เห็นป้ายร้านนะ เห็นร้านคือร้านมันเด่นมากกว่าป้ายนะคะเอาโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะลงไปข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูร้านเขาเนาะน่ารักดีเดี๋ยวเราไปสั่งอะไรกินนั่งกินชิวๆหลังจากที่อยู่บนดอยมาโอ้โหเป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็อยากจะขอเที่ยวสักวันไปเราไปข้างล่างดีกว่า ข้างล่างที่ร้านริมนาสตอรี่แล้วนะคะ ยิ่งดูข้างบนสวยใช่ไหมคะพี่ต้องดูข้างล่างนี่เลยคลาสสิกมากพี่ชอบตรงนี้จังเลยอ่ะมุมนี้น่ารักมากเลยนะคะ สามารถนั่งถ้าเป็นตอนเย็นๆอ่ะนั่งชิลๆได้นี่ตรงนี้ สวยเนาะร้านน่ารักมากๆเลย เขาตกแต่งร้านแบบว่าปลูกตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาปลูกดอกคอสมอสนะคะ ไปดูกันดีกว่าเป็นดอกอะไร นี่เป็นดอกนี้ น่ารักไหมคะ ถ้าเกิดเขาปลูกเต็มทุ่งเนี่ยจะสวยขนาดไหนเนาะ คือตรงเนี้ยสามารถนั่งเล่นได้ถึงช่วงเย็นเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่ามีเมนูเป็นส้มตำ มีอ่าเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ <laughs> เครื่องดื่มชูกำลังก็มีนะคะไปไปดูข้างใน เมื่อกี้พี่ก็สั่งนมสดเย็นไปแล้วนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ มีที่นั่งแบบโครงฟางคลาสสิกดีเนาะร้านเขาคลาสสิกมากเลย ดู ถ้าเราอยากถ่ายรูปนะคะ ถ่ายมุมนี้ก็ได้ น่ารักไหม นี่ถ่ายโอ้ย คือร้านเขาเนี่ยจะตกแต่งจะเป็นแบบว่านี่สไตล์บ้านทุ่งมากเลยนะคะ ดูมันหลังคานี่มันจะเป็นแบบใบอะไรนะ ใบตองกอแบบคนกะเหรี่ยงนะคะ ใบตองกอก็ใช้แบบนี้แหละ แล้วมันเย็นมากบรรยากาศร้านเย็นมาก ไปกอซอ กอซอเทียง สามารถนั่งได้หลายมุมนะคะ เราไปดูมุมข้างหลังร้านไหมเมื่อกี้พี่แอบเห็นนะน่ารักมากไปดู น่ารักเนาะอันนี้เป็นเคาน์เตอร์เขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เก๋ไก๋มาก ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ สามารถมานั่งชมบรรยากาศได้ตรงนี้ เห็นไหมคะเขาจะขุดร่องน้ำตรงนี้ สวยมากมีดอก โอ้ยรู้ไหมมันเป็นริมนายังไง มันเป็นริมนาตรงนี้คือตรงเนี้ย เมื่อก่อนนี้เขาจะปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้น่าจะเก็บเกี่ยวไปที่เรียบร้อยแล้ว พี่ดาผ่านมาหลายครั้งแล้วก็เห็นเป็นนาข้าวสวยมากเลยนะคะ แล้วเขาตีเป็นกองฟาง ดีเนาะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเปิดร้านตรงเนี้ยสามารถดูบรรยากาศได้ทั้งตอนเกี่ยวข้าว ตอนปลูกข้าว ตอนตีข้าว สามระดับนะคะ น่ารักมากๆเลยอะร้านเนาะ เหมาะมากๆ ร้านนี้คือบรรยากาศมันจะได้แบบว่าอินดี้มากๆเลยนะคะเอาโอเคสั่งน้ำไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปหาที่นั่งก่อน มีเค้กด้วยนะ เห็นร้านแบบนี้เขามีเค้กด้วยนะคะ มาดู นั่งนี่ไหมดูวิวไปด้วย มาค่ะ นี่ อันนี้เขาเป็นเมนูของทางร้านเขานะคะ ที่พี่บอกมีส้มตำปูปลาร้า มีกับข้าว หลายอย่างมาก มีข้าวผัดก็มี มีเค้กด้วยนะ อันนี้คือร้านแบบนี้ดู ดูแบบนี้เนี่ยมีเค้กขายด้วย แล้วก็มีน้ำเย็นๆ มีเครื่องดื่มเย็นๆชูกำลัง <laughs> ช่วงเย็นถ้าเราอยากมานั่งก็มาได้นะคะ คือลงดอยมาไม่รู้จะไปไหนอะคะ เบื่อละในเมือง อันนี้คืออยู่เส้นนอกเมืองนะคะ เราต้องมานอกเมืองบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวพิดรอนมสดก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะหาบรรยากาศรอบๆร้านให้พี่ๆดูค่ะ อ่ะได้นมสดแล้วนะคะหนึ่งแก้วนะคะ รู้สึกว่าเย็นสดชื่นมาก ก็วันนี้นะคะก็ลงมาบนเออลงมาจากบนดอยนะคะ มาเที่ยวในเมืองก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะพี่ๆก็เลยมาเที่ยวคาเฟ่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศยังดีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าลมมันเย็นมาก โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะขอตัวกินนมสดพักผ่อนตรงนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามพิดไปละกันเพราะว่าพิดมีธุระอีกที่หนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่ๆไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวพาไปค่ะ มาถึงอีกที่หนึ่งของถ้ำปลาที่พิชบอกพี่ๆทุกท่านนะคะ ว่าเป็นมุมที่พี่ๆไม่เคยเห็นนะคะ ก็คือโซนขายเสื้อผ้าของชนเผ่านั่นเองไปเราไปดูกันดีกว่า จะไม่เหมือนที่ร้านของป้าพานะคะ เพราะว่าที่เนี่ยพี่เขาจะขายเป็นพวกอ่าชุดแบบว่าเป็นชนเผ่าอีกแบบหนึ่งเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนี่ แบบนี้ น่ารักไหมมันจะเป็นอ่าลายของพี่นี่เป็นชุดลายของอะไรนะคะเขาเรียกว่าลายอะไรแบบเนี้ย เอา <laughs> ไม่รู้ น่าจะน่าจะเป็นของมงก็ไม่ใช่เนาะพี่เนาะไม่ใช่ของมงแต่มันจะเป็น อ่าพี่ก็พูดไม่ถูกนะคะ แต่ว่าลายมันเท่มันจะเป็นลายของฝรั่งชอบแบบเนี้ยใช่แบบขายดีมากแล้วก็เป็นแบบนี้ที่พี่ขายอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่น่ารักไหม น่ารักมากๆเลย ถ้าใครอยากได้เสื้อแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจลูกพีช Channel ได้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋า ไปดูดูชุดในร้านพี่เขาโหร้านพี่เขาใหญ่มากนะคะ ขายหลายอย่างกางเกงก็มี อันนี้คือน่าจะเป็นกางเกงม้งแล้วแหละ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นทรงสไตล์กางเกงม้งจะเป็นผ้าเดียวกับเสื้อที่พี่ขายอยู่นะคะ จะเป็นประมาณนั้นเนาะ นี่มีหลายแบบมาก ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาในเพจพีชได้นะคะ นี่เยอะแยะเลย โอ้ยชุดนี้น่ารัก น่ารักไหม เป็นชุดแบบว่าชาวเขา ไม่ชาวเขา อืม ใส่แบบน่ารักน่ารักนะคะ สามารถไปเที่ยวดอย เที่ยวเที่ยวป่าได้ <laughs> เที่ยวป่าได้ น่ารักมากๆอันนี้คืออีกโซนหนึ่งของอ่าถ้ำปลานะคะ ที่พีชมากับพี่โมจะเป็นโซนนู้น ทางนู้นนะคะ น่ารักเนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าพื้นเมืองเสื้อผ้าของม้งเสื้อผ้าของชนเผ่าเยอะเลยนะคะ คือแม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังมีดีของเรื่องเสื้อผ้าชนเผ่าอีกด้วยนะคะ แว่นตาห้าสิบบาทอะ กันแดดนะคะอ่ะก็ข้างในส่วนข้างในก็จะเป็นโซนของถ้ำปลานะคะ สามารถเข้าไปเที่ยวได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูเนาะร้านมันน่ารักดีนะคะ ก็เลยพามาดูเป็น vlog ละกันก่อนที่ จะกลับไปในหมู่บ้าน <laughs> ก็เลยมาเที่ยวในเมืองก่อนแล้วนะคะโอเคค่ะ นี่ก็เดินในรอบร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพี่ก็เหมาไปนะคะ เหมาช่วยพี่เขาขายนะคะ ก็คืออาจจะขายในเพจนะใครอยากได้ก็ไปดูในเพจแล้วกันนะคะ ก็ขายราคาตามพี่เขาเลยเนาะ ก็ขายราคาตามนี้แหละ ถ้ามาเที่ยวเดินเที่ยวตามถ้ำปลาก็มาถามราคาได้นะคะ ก็มีพี่พี เอฟ ซี อ่ะถามมากันเยอะมากอยากได้ชุดแบบนี้ อยากได้เสื้อแบบนี้พี่ก็เลยมาดูให้นะคะ วันนี้ก็เลย เหมาไปซะเลยหนึ่งถุงใหญ่นะคะอ่าโอเค วันนี้ก็เป็นแค่ vlog แล้วกันนะคะ อยากจะให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะอ่ะวันนี้พี่ก็จะขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยไป ไปกันดีกว่า นี่ไปดูไปดูแถวนี้ก็ได้นะคะเนี่ย แถวนี้ก็น่ารักนะ จะมีชุดเหมือนกันหมดเลยคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ โอเค วันนี้งั้นก็จะขอตัวไปก่อนไปแล้วค่ะ หนักมาก
สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน